รัฐบาลต้องส่งเสริมการดูแลเรื่องสุขภาวะทางจิตนะครับโดยการอาจจะให้มีการไปตรวจเรื่อยๆนะครับเข้าใจว่าจิตแพทย์ไม่พอแต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะมีนักจิตบำบัดที่มาสกรีนก่อนก็ได้แล้วทำให้มันอยู่ใน30 บาทรักษาทุกโรคหรือว่าเป็นบริการสุขภาพทั่วหน้านะครับ ผู้ที่ครอบครองปืนก็ควรจะเข้ารับการ mental health check up เรื่อยๆนะครับยังไงก็ต้องฝาก2เน้นย้ำเรื่องนี้เรื่องคุณสมบัติของผู้ถือครองปืนครับท่านประธานครับขอบคุณครับ ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับก็ วันนี้ผมขออภิปราย ในญัตติเกี่ยวกับเหตุการณ์เศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่งนะครับที่มีการ ไม่ใช่ว่ากราดยิงนะครับก็กราดยิงด้วยแล้วก็ใช้มีดด้วยใช่ไหมครับในจังหวัดหนองบัวลำพู นะครับ <coughs> ก็ก่อนอื่นผมก็ต้องขอเป็นตัวแทนของชาวธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่นะครับในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยเชื่อว่าพี่น้องในเขตผมเนี่ย เท่าที่ลงพื้นที่มาก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผมพูดอีกครั้งนะครับว่าหวังว่ามันจะเกิดขึ้นเป็น ครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งคำพูดนี้ผมได้เคยพูดไปแล้ว ใน ญัตติที่เคยอภิปรายเรื่องกราดยิงที่โคราชนะครับซึ่ง เนื้อหามันอาจจะซ้ำซากนะครับแต่คือก็ต้องย้ำเตือนว่า มันเป็นทางออกที่ถูกต้องแล้วก็หวังว่าพูดดีๆนะครับกับรัฐบาลว่าควรจะนำไปแก้ไขในขณะที่ท่านยังมีอำนาจอยู่นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบางคนก็โทษยาเสพติดนู่นนี่นั่นนะครับถึงแม้ว่าการตรวจร่างกายตอนหลังเนี่ยขณะปฏิบัติ ก่อเหตุเนี่ยก็ไม่ได้ มียาเสพติดเลยนะครับผมว่าเหตุการณ์เศร้าๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้น จากหลายสาเหตุครับอย่างแรกเนี่ยก็ปริมาณเขาเรียกว่าความรุนแรงของอาวุธที่ใช้เนี่ยอาวุธปืนเนี่ยก็คือ มีอัตราการตายที่สูงใช่ไหมครับซึ่งเมืองไทยเราเนี่ยก็มีปืนเกือบ10 ล้านกระบอก ปืนลงทะเบียนเนี่ยก็6 ล้านปืนเถื่อนอีกประมาณ4 ล้านนะครับหรือมากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าไม่งั้นถ้ารู้ตัวเลขเป๊ะๆมันก็คงไม่เถื่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องไป ลดกันไป สาเหตุเรื่องความเกลียดชังครับอันนี้ก็เป็น เกิดขึ้นในหลายประเทศ เกลียดอะไรครับเชื้อชาติศาสนาที่แตกต่างกันต่างๆนานาเนี่ย ทั้งสาเหตุจากการเกลียดชังเนี่ยมาจาก การปลุกปั่นโดยกลุ่มคนบางคนหรือว่าโดยรัฐเองนะครับ ความเครียดสะสมของสังคมนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นสาเหตุหลักที่ เมืองไทยเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับปัญหานี้อยู่นะครับ รัฐบาลที่บริหารแล้วมองไม่เห็นอนาคต เศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ มันก็เป็นธรรมดาครับที่ทุกคนหันหน้าเข้าสู่ความมืด เข้าสู่การก่ออาชญากรรมอะไรบางอย่าง เราก็ต้องแก้ไขปัญหานี้เช่นกันใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ผมว่าเราควรทำแล้วในฐานะสภานิติบัญญัติที่เราจะแก้ไขกฎหมายกันให้มันแน่ให้มันนอนแล้วก็ช่วยเป็นหนึ่งในปัจจัย เสริมที่จะช่วยลดความเสี่ยงก็คือกฎหมายเกี่ยวกับ การถือครองอาวุธปืนการขอใบอนุญาตครับผมไม่ได้ บอกว่าการถือครองปืนไม่ดีนะครับมันก็เหมือนบอกว่ามีดเนี่ยอยู่ในมือใครจะเอามาทำอาหารสรรสร้างเมนูอร่อยหรือเอาไปแทงคนสร้างโศกนาฏกรรมมันก็ได้ อย่างนี้ครับผมว่า จากประสบการณ์ที่ผมเคยไปขอปืนเองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีการเช็คอะไรเลยนะครับ ไม่รู้เลยว่าผมใช้อาวุธปืนเป็นหรือเปล่าผมมีความรู้เพียงพอหรือเปล่านะครับผมดูข่าวล่าสุดมาอดีตนักการเมืองเนี่ยที่ หลายๆคนรู้จักดีเนี่ยก็มีเหตุการณ์บอกว่าดึงเขาเรียกคันสไลด์แล้วเพื่อเช็คปืนนะครับกินหมูกระทะกับเพื่อนอะไรเนี่ยแล้วก็ลองยิงปืนแล้วปืนมันลั่นออกไปเนี่ย แล้วก็ไปถามพ่อหรือไงเนี่ยว่าทำไมมาปืนมันมีกระสุนได้พ่อก็บอกว่าลืมถอดแม็กหรือเปล่าก็ถือว่าลืมถอดแม็กกระซีนปืนคือเรื่อง basic อย่างเงี้ยครับคือผมว่าคนที่มีใบอนุญาตพกปืนเนี่ยควรจะรู้ ดังนั้นเนี่ยผมเสนอครับว่ายังไงทุกคนที่จะมีปืนเนี่ยต้องผ่านการเรียนการอบรม safety พื้นฐานนะครับโดยโรงเรียนสอนยิงปืนต่างๆที่อาจจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชนก็ได้ผมก็มีอยู่หลายที่นะครับเป็นเงื่อนไขในการขอใบอนุญาตปืน2ครับคือการตรวจวัด โรคทางจิตเวชนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เมืองไทยเนี่ยเราชอบบอกว่าไปโรงพยาบาลบ้าเนี่ยเป็นบ้าหรือเปล่าผมก็เคยไปหาจิตแพทย์ครับผมยอมรับซึ่งมันก็เป็นธรรมดาครับมันก็เป็นเหมือนหมอ เราเครียดมันก็เหมือนเราป่วยเป็นหวัดแต่ถ้าเราเครียดแล้วเราไม่ไปหาหมอเนี่ยวันนั้นมันเป็นมะเร็งมันก็ติดเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับคือสุดท้ายเนี่ยผมว่ารัฐบาลต้องส่งเสริมการดูแลเรื่องสุขภาวะทางจิตนะครับโดยการอาจจะให้มีการไปตรวจเรื่อยๆนะครับเข้าใจว่าจิตแพทย์ไม่พอแต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะมีนักจิตบำบัดที่มาสกรีนก่อนก็ได้แล้วทำให้มันอยู่ใน30 บาทรักษาทุกโรคหรือว่าเป็นบริการสุขภาพทั่วหน้านะครับ เรื่องอย่างนี้ ดูหน้ากันไม่รู้ครับสุดท้ายหรือตัวเองเองก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นนะครับยังไงอันนี้ก็ต้องฝากแล้วก็ ผู้ที่ครอบครองปืนก็ควรจะเข้ารับการ mental health check up เรื่อยๆนะครับยังไงก็ต้องฝาก2เน้นย้ำเรื่องนี้เรื่องคุณสมบัติของผู้ถือครองปืนครับท่านประธานครับขอบคุณครับ